สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อท่านจะได้ตายพร้อมพระองค์ และบังเกิดใหม่ด้วยชีวิตนิรันดร์เหมือนพระองค์ พระเยซูทรงยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อให้มวลมนุษย์สามารถบังเกิดใหม่อีกครั้ง และมีชีวิตใหม่ในพระองค์ การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นการชดใช้บาปของมวลมนุษย์เท่านั้น แต่ยังเป็นการให้ตัวตนเก่าของมวลมนุษย์ที่เป็นคนบาปอยู่นั้น ได้ตายจากบาปและเกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ในพระองค์ ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ หกถึงเจ็ด ได้บอกว่า เพราะเรารู้ว่าตัวเก่าของเราที่อยู่ในบาปในอาดัมได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวบาปเก่านั้นจะได้ถูกขจัดไป ตายจากบาป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสบาปอีกต่อไป เพราะว่าผู้ใดที่ตายจากบาปแล้วก็เป็นอิสระจากบาป พระคัมภีร์กล่าวว่าเราได้ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์ และบัดนี้เราไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว และข้าพเจ้ามิได้เป็นผู้มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ดำรงชีวิตอยู่ภายในข้าพเจ้า การฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูทำให้มวลมนุษย์สามารถบังเกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ที่บริสุทธิ์ในฐานะลูกของพระเจ้า และมีความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมสมบูรณ์กับพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่หกข้อที่สี่ได้บอกว่า ดังนั้นเราจึงได้ถูกฝังไว้กับพระองค์ โดยการได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตาย เพื่อว่าเราเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณ และพระเกียรติสิริของพระบิดา มวลมนุษย์ได้รับการอภัยบาปทั้งปวงอย่างสมบูรณ์ และสามารถบังเกิดใหม่ และมีชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า ในพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาปทั้งปวง โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปทั้งหมดตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า เพียงแค่ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดของท่านเท่านั้น สิทธิทั้งหมดที่พระองค์ทรงทำนี้ เป็นของท่านทันที การต้อนรับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เรื่องของการทำพิธีกรรม หรือการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อและการยอมรับในพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานให้กับท่านผ่านทางพระเยซูคริสต์ ท่านสามารถอธิษฐานด้วยใจจริงเพื่อแสดงความเชื่อและความปรารถนาที่จะให้พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่าน รับสิทธิของท่านในพระเยซูคริสต์นี้ได้ในทุกเวลาทุกสถานที่ทันทีเมื่อท่านต้องการ พระเจ้าอวยพรครับ